ในทุกๆการเดินทางของปายเลย ไม่ลืมจุดเริ่มต้นของคำว่านุกปาย นุกปายก็ยังจะไปกับปายทุกที่ ตั้ง challenge ให้กับตัวเองปีนี้ ปายคนที่ไม่ค่อยเก่ง ได้มาเล่นซีรีส์เรื่องแรกจะเป็นยังไง
จะฝึกภาษาต้อนรับ inter fan มาดูเรา
Yes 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 go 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 พยายามเรียนรู้หลายๆภาษา ภาษาบราซิลบ้าง หรือไต้หวัน จีนเอ็นดูผมเถอะ เอ็นดูไปเถอะ เราไม่เก่งภาษาอังกฤษเลยอะ
ไปหน่อย
Hello, I am Bye Bye Welcome to Thailand.
สาวหล่อป๊ายปาย โอริโอ้ หรือปาย ฉัตรนภา นักร้องคู่ดูโอนุกธนดล ผันตัวมาชิมลางเล่นซีรีส์ครั้งแรกเรื่อง B-Friend เจตนาไม่ลืม พร้อมเตรียมจัดแฟนมีตซีรีส์เรื่องนี้เร็วๆนี้ แม้ว่างานใหญ่ครั้งนี้จะไร้เงาหนุ่มนุกข้างกาย แต่ป๊ายปายบอกว่านุกจะไปกับปายทุกที่เหมือนเดิม ทั้งนี้ป๊ายปาย โอริโอ้ เปิดเผยขณะมาร่วมงานบวงสรวงซีรีส์ B-Friend เจตนาไม่ลืม ที่ศูนย์การค้า เอ็ม บี เค Center ว่าขอบคุณแฟนคลับในทุกๆการเดินทาง จะไม่ลืมจุดเริ่มต้นของนุกปาย ครั้งนี้อยากพิสูจน์ตัวเอง ว่าปายคนที่ไม่ค่อยเก่ง ได้มาเล่นซีรีส์ครั้งแรกจะเป็นอย่างไร และกล่าวขอบคุณเหล่าแฟนๆ ทั้งไทยและอินเตอร์ ที่พยายามเรียนรู้ภาษาไปพร้อมๆกัน โดยเจ้าตัวก็ได้ไปเรียนเพิ่มเติม ทั้งภาษาบราซิล ไต้หวัน จีน เพื่อใช้ทักทายและสวัสดีแฟนๆ แต่ละประเทศเช่นกัน
ถือว่าเป็น meeting ครั้งแรกของพวกเรา B-Friend เจตนาไม่ลืมนะครับผมที่น่าจะจัดที่ฟินิกฟินิกครับ เป็นฮอฮอเชิงเชิงโรงหนังนะครับแอร์ก็ฝากพี่ๆทุกคนกดบัตรวันที่ สามสิบ มกราคมนี้นะครับ ทางแอปพลิเคชัน The Concert ครับ
เรียกเรียกได้ว่าเป็น meeting ที่ไม่มีนุกครั้งแรกไหม
ใช่
ใช่ไหมสายเดี่ยวเออเออเออ
ใช่ ฉายเดียว ก็อาจจะไม่ไม่ใช้คำว่าฉายเดียว แต่เออ
มีคนอื่นๆเพื่อนๆอื่น
ชายมีเพื่อนๆ เพื่อนๆอื่นๆ แต่คำว่าลูกปลาก็ยังไปด้วยกันเหมือนเดิมครับอ่าใช่
ๆอ่า
แต่คนละ feel กัน
อ่าไม่มีพี่นุกแบบนี้เขาจะเสิร์ฟยังไงให้แฟนคลับจะ
ก่อนอื่นต้องขอบคุณแฟนคลับก่อนนะครับในในในทุกๆการเดินทางของปายเลย ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางครั้งนี้เหมือนกัน เราก็ยังไม่ไม่ลืมจุดเริ่มต้นของคำว่านุกปาย
อ่า
นุกปายก็ยังจะไปกับปายทุกที่ แล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสโอกาสครั้งใหม่หรือว่าเป็นการที่เราตั้ง challenge ให้กับตัวเองปีนี้ ลองดูว่าปายคนที่ไม่ค่อยเก่งหรือว่า ปายคนเดิมอ่ะได้มาเล่นซีรีส์เรื่องแรกจะเป็นยังไง
แล้วพี่นุกจะมาร่วมแจมไหม
ต้องรอดูครับต้องรอรับชม
เออ
เผลอๆเดี๋ยวโผล่มาแบบอยู่ดีมาเชื่อสิงโตก็ได้นะเนี่ย เออ
เออโหนสลิงลงมา
เอออาจจะใช่
ใช่ไหมแบบนี้เหมือนมี inter fan จะมาด้วยหรือเปล่า
ต้องรอดูครับ ต้องรอดูทางนู้นเพราะคิวคิวทางนู้นก็แน่นมากเหมือนกัน
เห็น เออเห็นว่าเราจะฝึกภาษาต้อนรับ
ใช่
inter fan มาดูเรา
ใช่ตอนนี้เราก็ได้ yes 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 go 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 welcome to Thailand แต่ก็พยายามเรียนรู้แล้วก็อัปเดตตัวเองไปเรื่อยๆ อัพเวลตัวเองไปขึ้นไป
ต้องไปเรียนยังไงบ้างอะ
เอาไปเรียนยังไง
ต้องไปเรียนยังไง
แต่ตามจริงสองสามนี่เก่งภาษามากครับ ผมน่าจะให้เขาเขาเนี่ยสองคน
ติว
ติวติวเข้มให้เลย อืม
มีจริงจังไหมเข้าคอร์สเลยดีไหม
ก็ดีแต่เราเป็นคนขี้เกียจหน่อยอะ
แฟนเข้ามาหาแล้วสื่อสารกันยังไงอะ
ก็พยายามเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นหลายๆภาษาภาษาบราซิลบ้าง หรือภาษาภาษาแบบไต้หวันไอ้
ดี
จีนครอบคลุมหมดเลย เราพยายามเรียนรู้แล้วก็อย่างแรกก็ต้อง สวัสดีทางภาษาเขาให้เป็นก่อนนี่ฮาว เมื่อกี้ตอนตอนมาก็พูดภาษาบราซิล แต่ตอนนี้ลืมแล้วครับ <laughs> ใช่
แต่จริงๆคือแฟนๆก็เรียนภาษาไทยจากเราเหมือนกันเพราะอยากอยากจะคุยกับเราอะไรอย่างนี้
อ่าใช่
เออเออเออ
เออ
เราไม่เป็นภาษาเขาแต่เขามาเรียนภาษาเราเพราะเราอะไรอย่างเงี้ย
ใช่อาจจะแรกๆอาจจะภาษาใบ้ไปด้วยกันก่อนครับเจ้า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  โอ้
อ่ะจริงรู้สึกไงที่เขา
มาเรียนภาษาไทยเพื่อจะมาคุยกับเราเนี่ย
รู้สึกไงบ้าง
รู้สึกมันเป็นความน่ารักของของแฟนคลับมากๆ ตั้งแต่แฟนคลับของของลูกปายเองตั้งแต่ทีแรก พี่ๆแฟนคลับเป็นคนภาคกลางส่วนมาก เขาเรียนรู้ภาษาอีสานไปไปพร้อมกับเรา ก็เช่นเดียวกับกันกับ inter fan มั้งน่าจะเป็นแบบคล้ายๆกันใช่ครับ
ไม่เอ็นดูหน่อยหรอไปเรียนภาษาอังกฤษไหมจะได้คุยกับเขารู้เรื่อง
เนาะเอ็นดูผมเถอะ คือ
เอ็นดูเราแทนใช่ไหมเอ็นดูหนูเถอะ
เออ เอ็นดูไปเถอะเพราะว่าเราไม่เก่งภาษาอังกฤษเลยอะแต่ก็จะพยายามทำทุกๆอย่างให้เต็มที่ครับ
ใช่ทักทาย
โชว์หน่อยทักทายหน่อย
Hello I am Bye Bye Welcome to Thailand
อันนี้เลยอันนี้เลย
แค่นี้ Welcome ก่อน
เออ welcome welcome
พิกซี่
โอ้ยตอนแล้วเธอไปเจอมา
ยังไงคะเรื่องอะไรคะอีเวนต์
คือตั้งแต่ไปรับชมคอนเสิร์ต แล้วก็ได้ตามติดไม่ว่าจะโซเชียลไหน เสพมากเลยพิกซี่ แล้วก็ชอบมาเบลมากๆนะครับ ขอบคุณที่ที่ถือว่าเป็นกำลังใจ แต่ถ้าในมุมของเราเราจะไม่สามารถรู้เลยว่าแฟนคลับคนหนึ่งจะมีความสุขมากแค่ไหนที่ได้ได้รับชมเรา จนเราไปติ่งใครสักคนเราจะรู้ว่า แค่มองเขามันก็มีความสุขแล้วเขา
แล้วเราตามไปเลยเหรอ
มีตามไปดูคอนเสิร์ตครับ ไปดูแบบแอบๆบ้างนิดนึง
ที่ไปถ่ายคลิปนี่คือบังเอิญเจอหรือ
อ๋อดีมาก
ตั้งใจซื้อซื้อบัตรเข้าไปดูเนี่ยแหละครับ
เป็นไงบ้าง
น่ารัก เต้นได้น่ารักมากที่สุดในโลก ชอบ
ชอบใครในพิกซี่
ตามจริงก็ชอบทั้งสามคนแต่ มาเบลด้วยครับ มาเบล หลักๆหน่อย
เบล
เป็นยังไงคะถึงไปถึงไปถึงชอบมาเบลเพราะอะไร
โอ้เขาเต้นแบบเซ็กซี่แบบ น่ารักมาก ใช่ชอบที่เขาน่ารัก แล้วรอยยิ้มเขาสดใส
อันจริงมีโอกาสได้เจอกันเจอแบบทักทายกันไหม
ก็ยังไม่เคยมีโอกาสที่ได้เจอทักทายแบบแบบตัวตัวหรืออะไรพวก แต่ได้เห็นแบบผ่านๆ
ทำงานเพลงแล้วเอาเขามาเป็นนางเอก เอ็ม วี สิ
สาธุสาธุขอให้มาเบลรับงานผมด้วยเถอะครับ
ถ้าเกิดมีงานคู่กันติดต่อจะเขินไหม
เขินมาก ไม่รู้ว่าจะเราจะเป็นยังไงตอนนั้น อาจจะแบบบิดไม่กล้าร้องเพลงด้วยซ้ำ
อืม ดูสิ
ต้องลองดูค่ะ
อย่างอย่างเราโดนปัดโทรศัพท์
เออเหมือนการปัดโทรศัพท์เรา
อืมแต่ตามจริงแบบบางทีการ์ดของเราก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันด้วยความที่ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ แล้วก็ด้วยองค์ประกอบหลาย ๆ อย่างเขาเขาอาจจะห้ามเซลฟี่ด้วย ด้วยเราก็ไม่ไม่รู้กฎไม่รู้กฎของเขาตอนนั้นเราก็ขอโทษพี่พี่การ์ดไปแล้วด้วย ไม่ได้การ์ดเขาน่าจะเป็นผู้จัดการ แต่ก็ทุกอย่างโดยรวมโอเคไม่มีอะไรครับ
ตกใจไหมครับตอนที่โดนปัด
ถามว่าตกใจไหมมีมีตกใจนิดนึง แต่ก็ ด้วยความเข้าใจ เพราะว่าอยู่ในสายงานเดียวกัน เราก็ไม่ไม่ได้คิดอะไร
เกิดมาเบลครับหนูอยากบอกเขาคะ
ก็ ไม่รู้มาเบลรู้จักพี่ไหมนะ แต่พี่รู้จักแล้วก็ชื่นชอบมาเบลมากๆ ไว้มีโอกาสเจอกันนะคะ
ทำไมเราเขินจังเลยอ่ะ
ไม่ได้เขิน
แต่เราเขินเราบิดอ่ะ
ไม่เราเขินค่ะ
มันนิดหน่อย